หัวข้อนี้นะคะจะเป็นการหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ที่อยู่ในรูปของสมการ e 1นะคะ e 1ในที่นี้ก็จะอยู่ในรูปของ dy by dx เท่ากับ a 1 x บวก b 1 y บวก m หารด้วย a 2 x บวก b 2 y บวก n นะคะ จะเป็นแบบฟอร์มนี้แต่ว่ามันจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีด้วยกัน กรณีแรกที่เราจะพิจารณาก็คือว่า a 1 b 2ลบกับ a 2 b 1จะเป็น 0 คือเราคำนวณค่าค่ะ a 1คือสัมประสิทธิ์ของ x นะคะในตัวเศษนะคะ b 1ก็คือสัมประสิทธิ์ของ y ในตัวเศษเนี่ยพวกเนี้ยนะคะ a 1 b 2ลบกับ a 2 b 1คุณต้องเช็คอันนี้ก่อนนะคะว่า ได้เท่ากับ 0 หรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ มันก็จะเข้าเคสแรกนี่แหละ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่เป็น 0 นะคะ มันจะไปเป็นเคสที่ 2 แต่ถ้ามันเป็นเคสที่ 1 นะคะ โดยกระบวนการหาคำตอบของเราอะเราจะให้นะคะตัวแปรใหม่ก็คือตัวแปร v ของเรา เป็น a 1 x บวก b 1 y บวก m ก็คือเป็นตัวอะไร ตัวเศษนะคะ มีค่าเท่ากับตัวเศษเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการย้ายข้างเพื่อจัดรูปหาว่า y คืออะไรนะคะ จากสมการนี้ ก็แค่แก้สมการ นะคะ ย้าย a 1 x ไป ย้าย m ไป แล้วก็หารด้วย b 1ถูกไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ เราทำการแทนค่าตัวแปรใหม่ตัวนี้ด้วย v ถูกไหมคะ เป็น v ไปแล้ว เพราะฉะนั้น y จะอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ เราก็ต้องหา dy by dx ในรูปของตัวแปร v นะคะ จากตรงนี้เราก็แค่ดิฟ เข้าไปนะคะ เทียบกับ x ทั้งสองข้างของสมการนะคะ ก็จะได้ รูปแบบของ dy by dx หน้าตาแบบนี้ ซึ่งในแต่ละโจทย์นะคะ เราก็ได้ y ของเรามาเราก็แค่ diff เองค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องจำนะคะ เราก็ทำการแทนค่า y แล้วก็ dy by dx นะคะ กลับเข้าไปที่สมการ e 1นะคะ กลับเข้าไปที่สมการ e 1แทนค่าเข้าไป เราก็จะได้สมการเชิงอนุพันธ์นะ we will obtain ก็คือเราจะได้รับ สมการเชิงอนุพันธ์ในตัวแปร v นะคะ ในตัวแปร v ตัวนี้ แล้วก็หาคำตอบนะคะ โดยที่วิธีการหาคำตอบของเรา มันก็จะอยู่ในรูปของสมการ แบบแยกกันได้นะคะ ก็คือสมการ separable นั่นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรยากแล้ว ก็แค่มีการจัดรูปอะไรนิดหน่อย เพื่อเปลี่ยนสมการจากในแบบฟอร์มเนี้ยให้มันอยู่ในรูปของแบบที่เราสามารถหาคำตอบได้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างนะคะก็คือเรากำลังจะให้หาผลเฉลย dy by dx เท่ากับ x ลบ 2y บวก 1 หารด้วย x ลบ 2y บวก2นะเราก็ต้องมาเช็คก่อนว่า a 1 b 2ลบกับ a 2 b 1มันมีค่าเป็นเท่าไหร่ มัน0หรือไม่เป็น0นะคะ ในข้อนี้ a 1ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x นะคะที่เป็นตัวเศษ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแทนค่าเข้าไป มันก็คือ 1 ใช่ไหม1 b 2คือลบ2ลบกับ a 2ก็คือ 1 แล้วก็ b 1 b 1ก็คือลบ2ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายไปเป็นอะไรคะลบ2บวก2ก็คือ 0 เข้าเคสที่ 1 ก็คือตรงนี้นั่นแหละนะคะพอเข้าเคสที่ 1 ปุ๊บเขาบอกให้แทนค่าตัวแปรใหม่ก็คือเป็นตัวแปร v นะคะให้เป็นเศษตัวเศษก็คือตัวนี้ เราก็บอกเราให้เลย v เท่ากับ x ลบ 2y บวก 1 พอเราให้แบบนี้ปุ๊บนะคะครูก็จะได้ว่า y ของครูนะคะก็แค่ทำการย้ายข้างเองถูกไหมกลายเป็น x กลายเป็น v ลบ x ใช่ไหมคะเขียนเป็น 2y ก่อนก็ได้ 2y เท่ากับ เพราะฉะนั้นย้าย 2y ไปดีกว่าเนาะแบบนี้ก็คือได้เป็น x ลบ v บวก 1 หรือเราก็ได้ y ของเรามีค่าเท่ากับ1ส่วน2 x ลบ v บวก 1 นั่นเอง อันนี้ไม่มีอะไรยากนะคะ คอนเซปต์ก็คือเราให้ v แทนด้วยตัวเศษของเราก็คือตรงนี้ หลังจากนั้นเราจะทำการแทนค่า y ให้หายไป เราได้ y มาแล้ว 1 ตัวนะคะ ขาดอะไรคะ ขาด dy by dx ที่เราต้องแทนในฝั่งซ้าย เราก็ diff เลยค่ะนะฮะ diff ก้อนนี้ diff y เทียบ x เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไร อย่าลืมนะคะ v ในที่นี้นะ v ของเราที่เราให้มันก็เป็นฟังก์ชันของ x นะ v เป็นฟังก์ชันของ x เพราะว่ามี x เห็นไหม แล้ว y ก็เป็นฟังก์ชันของ x เพราะฉะนั้นมันมี x มี x ก็ v ก็เป็นฟังก์ชันของ x ด้วยนะ อันนี้ห้ามลืม v เป็นฟังก์ชันของ x เรา diff ค่ะ เพราะฉะนั้นเราได้1ส่วน2แล้วก็ตะลุย diff เข้าไป diff x ก็ได้1 diff v ก็คือได้ dv by dx นะคะ diff 1ก็ได้0เพราะฉะนั้นครูจะได้ dv by dx ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะหลังจากนั้นเราก็แทนค่ากลับลงในโจทย์นะคะ substituting นะคะ แทนค่ากลับลงใน ODE ของเรา นะคะ dy by dx ที่เป็น x ลบ 2y บวก 1 หารด้วย x ลบ 2y บวก 2 แปลว่าซ้ายมือก็กลายเป็น 1 ส่วน 2 1 ลบ dv by dx ก็จะเท่ากับ x อยู่ได้ใช่ไหม x อยู่ได้นะคะ แต่ว่า y อยู่ไม่ได้ เมื่อกี้นะคะเราให้เศษของเรา เศษตัวนี้เป็น v ไปแล้ว เพราะฉะนั้นตัวเศษทั้งหมดจะกลายไปเป็น v หารด้วย x อยู่ได้ ลบ 2y เมื่อกี้ให้เป็น 1 ส่วน 2 แล้วก็อะไรนะคะ y x ลบ v บวก 1แล้วก็มีบวก 2 แค่ตรงนี้เองนะคะ เราก็ทำการจัดรูปค่ะ ว่าข้างล่างอะค่ะ ตัวส่วนได้อะไร ตัวเศษเราได้ v อยู่แล้ว ตัวส่วนก็แค่กระจายเข้าไปใช่ไหมคะ 2 เพราะฉะนั้นไปตัดกันตัวนี้ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเห็นว่ามีเครื่องหมายลบ แล้วก็ตะลุยลบเข้าไป ถูกปะคะ ก็จะได้ไปเป็นลบ x ลบ x ก็เลย cancel กับ x ก็คือลบกันได้ตัวนี้ หลังจากนั้นลบเจอลบกลายเป็นบวก ก็ได้กลายเป็นบวก v บวก v นะคะ แล้วก็ลบ 1 ใช่ไหม แล้วบวก 2 ก็กลายเป็น v บวก 1 นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ v หารด้วย v บวก 1เห็นไหมคะ y หายไปแล้ว เราก็จะได้ว่า เราจัดรูปนะคะว่าให้เหลือเฉพาะ dv by dx ในฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้นเราเอา 2 นะคะ คูณตลอดทั้งสองข้างของสมการ ก็จะได้เป็น 1 ลบ dv by dx เท่ากับ 2v หารด้วย v บวก 1 dv by dx ก็จะเท่ากับ 1 ลบ 2v หารด้วย v บวก 1 หรือเท่ากับ v บวก 1 ลบ 2v หารด้วย v บวก 1 คำนวณได้ค่ะตรงนี้ ก็จะได้เป็น dv by dx เท่ากับ อะไรคะ 1 ลบ v หารด้วย v บวก 1พอเราได้แบบนี้ตรงนี้แหละมันจะเป็นจุด checkpoint ของเรา ว่าเราทำถูกหรือเปล่า มี checkpoint อีกแล้ว ถ้าถูกนะคะ ตรงนี้มันจะเป็น separable นะคะ separable เราต้องเอาสมการที่เราได้ตรงนี้ นะคะ ไปดูซิคะว่ามันเป็นสมการแบบแยกกันได้หรือเปล่านะคะ หรือ separable หรือเปล่า ถ้าใช่นะคะ ก็แปลว่าเราทำถูกแล้ว แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ separable นะ แปลว่าเราทำผิด นะคะ เนี่ยเป็น separable นะ จุด check point ว่าเป็น separable หรือเปล่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น separable นะคะ เราก็สามารถที่จะ integrate นะซ้ายมือ integrate ซ้ายมือตรงนี้นะ เวลาเรา integrate นะคะ ก็ ตรงนี้มันเป็นรูปแบบพิเศษของการ integrate นะคะ v บวก1หารด้วย1ลบ v สังเกตว่าเลขชี้กำลังสูงสุดนะคะ ของตัวเศษกับตัวส่วนมันเท่ากันเนาะ อันนี้เรียกว่า ยังไม่ใช่เป็น ฟังก์ชันตรรกยะแท้นะคะ เราจะต้องทำให้เป็นตรรกยะแท้ก่อนก็คือเอามาหารกันนะคะ ก็ ต้อง จัดรูปนิดนึงค่ะ จากไอ้ integrate v บวก1หารด้วย1ลบ v dv เนี่ย นะมันจะหารกันได้ เดี๋ยวเราจะเอาตัวไส้ในมาหารนะคะ หารยาวแล้วก็ค่อย integrate มันจะต้องแปลงให้เป็น v บวก1นะคะ ข้างล่างอ่ะ มันต้องทำสัมประสิทธิ์ให้มันเป็นเลขชี้กำลังสูงสุดก็คือของ v ก็คือ1ใช่ไหมคะ ก็คือต้องเอาไว้ ลำดับแรกก็คือเหมือนเรียง เลขชี้กำลังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ จะดึงลบออกมาก่อนนะ เพื่อเอา v มาไว้ข้างหน้า เพราะฉะนั้นกลายเป็นตัวนี้ หรือเขียนแทนด้วยลบ integrate v บวก1หารด้วย v ลบ1 dv หลังจากนั้นเราก็ตั้งหารยาวนะคะ เพื่อจัดรูปตัวนี้ก่อน v บวก1 v ลบ1เพราะฉะนั้นก็ได้อะไรคะ หารยาวก็คือ v หาร v ได้1แน่นอนนะคะ ฟิกตัวแรก1แล้วก็คูณกลับเข้าไปใช่ไหม ก็ได้เป็น v ลบ1ลบกันใช่ไหมคะ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นจะได้อะไรคะ ลบเจอลบกลายเป็นบวก ก็กลายเป็นบวก2เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเศษ คำว่าเศษในที่นี้หมายความว่าครูเอา v บวก1หารด้วย v ลบ1มันจะเท่ากับ1บวกกับเศษก็คือ2ที่ยังคงหารต่อด้วย v ลบ1นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ integrate ก้อนนี้มันก็จะกลายไปเป็น1บวก ไส้ในก็กลายไปเป็น1บวก2ส่วนด้วย v ลบ1 dv นั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เราค้างไว้ ในสมการที่เป็น separable ก็คือก้อนนี้ นะเราสามารถที่จะคำนวณค่าได้แล้ว ดังนั้นไอ้ integrate อะไรคะ v บวก 1 หารด้วย 1 ลบ v dv ของเราที่เท่ากับ integrate dx มันก็จะเป็นลบ integrate 1บวก 2 ส่วน v ลบ 1 dv เท่ากับ integrate dx ซ้ายมือ integrate ได้นะคะ ก็คือได้เป็นลบ v ใช่ไหมคะ บวกกับ 2 log absolute v ลบ 1เท่ากับ x บวก c นั่นเอง แต่ว่าเราให้ v คืออะไร v คือตัวเศษใช่ป่ะ ตัวเศษก็คือตัวนี้ x ลบ 2y บวก 1 นะคะ ดังนั้นนะ ดังนั้น ติดลบ v ก็เอาเข้าไปแทน x ลบ 2y บวก 1 บวก 2 log absolute x ลบ 2y บวก 1 ลบ 1 ตัวเนี้ย จะเท่ากับ x บวก 4 เป็น general solution นั่นเองนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะลบกันได้นะคะ เหลือข้างในเป็น log absolute x ลบ 2y ก็ได้นะคะ ไปจัดรูปต่อนั่นเอง นั้นก็สามารถที่จะเขียนตอบได้เนาะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือสมการที่เป็นรูปแบบพิเศษนะคะ เข้ากรณีแรกก็คือ a 1 b 2ลบ a 2 b 1ไม่เป็น0เป็น0นะคะ เดี๋ยวจะมีกรณีที่ 2 ก็คือ a 1 b 2ลบกับ a 2 b 1ที่ไม่เป็น0คราวนี้พอมันเป็น0สรุปนิดนึงนะคะเราก็จะให้ตัวแปรใหม่ของเราแทนด้วยตัวเศษนะแล้วก็พยายามที่จะกำจัดตัวแปร y ไปให้เหลือสมการในตัวแปร v สมการในตัวแปร v ที่เราได้ตัวนี้ ที่เป็น ODE ตัวใหม่ตัวนี้ ในตัวแปร v มันจะต้องเป็น separable นะคะ มันจะต้องเป็น separable ถ้าไม่เป็น separable แปลว่าเราทำอะไรผิดแล้ว ซึ่งเราก็ทำมา ครูก็บอกว่ามันมีจุด check point ได้สมการในตัวแปร v จะต้องเป็น separable ซึ่งมันก็จริง แล้วเราก็แก้แบบ separable นั่นเองนะคะ